คุณผู้ชมคะเมื่อพูดถึงการปรับตัวในโลกอนาคตก็หนีไม่พ้นเรื่องของเทคโนโลยีนะคะที่กำลังก้าวล้ำและก็กำลังมีบทบาทมากขึ้นในเกือบทุกๆวงการ หนึ่งในนั้นก็คือวงการการออกแบบนะคะหรือว่าสถาปัตยกรรมศาสตร์ที่ในยุคหลังสถาปนิกก็เริ่มที่จะต้องหันมาใช้เทคโนโลยีมากขึ้นในงานออกแบบโดยเฉพาะการเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้ฐานข้อมูล Data ต่างๆการนำปัญญาประดิษฐ์เข้ามาประยุกต์ใช้รวมถึงเครื่องพิมพ์สามมิติด้วยแต่ก็น่าจะเป็นคำถามนะคะว่าความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีแบบนี้จะนำเข้าไปผสมผสานในหลักสูตรการเรียนการสอนของคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ได้อย่างไรค่ะ
This house was built in twenty-four hours.
บ้านหลังนี้สร้างเสร็จในเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเป็นผลงานการออกแบบก่อร่างสร้างบ้านโดยเครื่องพิมพ์
How? Thanks to modern technology,
สามมิติ
Apis Cor three D printing.
ที่มีคอนกรีตเสมือนเป็นน้ำหมึกออกมาจากเครื่องพิมพ์ นี่คือหนึ่งในตัวอย่างงานออกแบบที่กำลังเปลี่ยนไปด้วยความก้าวหน้าเรื่องเทคโนโลยีและกำลังส่งผลต่อการทำงานของสถาปนิกทั่วโลก
Apis Cor, building the future today.
ที่ห้องปฏิบัติการของคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง นักศึกษาปีหนึ่งคณะสถาปัตย์กำลังเรียนวิชาพื้นฐานการออกแบบฝึกทักษะเบื้องต้นที่ต้องอาศัยฝีมือล้วนๆ
เพราะเรามาจากต่างจังหวัด
ดิฉันได้คุยกับรุ่นพี่ปีห้าของคณะที่กำลังจะพ้นจากรั้วมหาวิทยาลัย
นักศึกษาเรียนจากสามมิติก่อน
พวกเขาบอกว่าหลักสูตรของคณะเตรียมความพร้อมพอสมควรเรื่องการประยุกต์งานออกแบบ
แล้วมาเขียนลง
และใช้ข้อมูลและปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ แต่พวกเขาเชื่อในเรื่องความคิดสร้างสรรค์ของสถาปนิกว่าคือหัวใจของงานออกแบบ
อืมจริงๆถ้าสมัยผมจะยังไม่ทันครับ
อ่า
ใช่ครับแต่ว่าพวกเราเนี่ยก็มีการปรับปรับตัวกันเองครับอย่างเช่นเอ่อการทำ project หรือว่าทำ thesis ในปัจจุบันนะครับก็มีการนำพวกเอ่อเทคโนโลยีเหล่านั้นนะครับก็เข้ามาปรับใช้อย่างเช่นตัว
อืม
บี ไอ เอ็ม เองหรือว่าตัวการขึ้น ทรี ดี Model แล้วก็ ทรี ดี Printer ครับ
ค่ะก็คือในหลักสูตรไม่ได้มีตรงๆแต่ว่านักศึกษาเนี่ยพยายามหาความรู้ด้วยตัวเอง
ใช่ครับ ใช่ครับศึกษากันใช่ครับ
แล้วเห็นโลกเทคโนโลยีที่กำลังเข้ามามีบทบาทในวงการสถาปัตยกรรมยังไงบ้างคะ
ครับตอนนี้ก็โอ้โฮเรียกได้ว่าเยอะแยะมากเลยนะครับด้วยเอ่อเทคโนโลยีที่เข้ามาในปัจจุบันครับก็อยู่ที่เราครับว่าเราจะเลือกที่จะปรับตัวยังไงให้เท่าทันกับสถานการณ์ยังไงครับ
อืม
คิดว่าจริงๆแล้วสถาปนิกมันยังเป็นอาชีพที่ ที่ยังคง base อยู่กับ creativity อะค่ะ คือความคิดสร้างสรรค์เนี่ยมันไม่มีใครมาคิดแทนเราได้อยู่แล้ว ก็จริงว่า เอ ไอ มันเริ่มพัฒนาขึ้นมาให้สร้าง pattern ในการเอ่อ generate ข้อมูลที่มี แต่ว่า การที่จะเลือกเก็บข้อมูลออกมาในเชิงที่สามารถดึงดูดคน ดึงดูดสังคมให้กับงานเราอะไรเงี้ยค่ะ มัน ยังเป็นสิ่งที่ เอ ไอ ยังหา pattern ตัวนั้นไม่ได้ มันมีแค่มนุษย์ที่ที่ยังคงมีสิ่งนั้นอยู่ ซึ่งพี่คิดว่ามันน่าจะยังเป็นอาวุธลับของสถาปนิกอยู่ค่ะ
ในเรื่องของการปรับหลักสูตรคณะสถาปัตยกรรมเพื่อให้ทันกับความเปลี่ยนแปลงในยุค Digital Disruption ควรจะต้องทำอย่างไร เมื่อการเรียนการสอนต้องใช้เวลาถึง ห้า ปี ขณะที่สภาพสังคมเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว ซึ่งก็หมายถึงโจทย์ที่ซับซ้อนสำหรับงานออกแบบ ดิฉันคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์อันธิกาสวัสดิ์ศรี คณบดี คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง เริ่มโดยถามว่ากำลังออกแบบหลักสูตรอย่างไรเพื่อโลกอนาคต
เรียกว่าทุกๆมิติเลยนะคะคุณณัฐฐาคะในแง่ของกระบวนการนะคะตั้งแต่กระบวนการออกแบบกระบวนการคิดแนวคิดก่อนที่จะไปก่อสร้างจริงเนี่ยสถาปัตยกรรมเองก็ดีหรือว่าสถาปนิกเราจะต้องมีทักษะใหม่ๆที่ปรับตัวเยอะมากแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะผู้เรียนนะคะแน่นอนก็คือผู้สอนก็คืออาจารย์ในมหาวิทยาลัยนี่เองที่องค์ความรู้เนี่ยมันเคยเรียนเคยสอนกันมาชุดหนึ่งนะคะในสมัยก่อนที่เทคโนโลยียังเป็นยุคอุตสาหกรรมนะคะในเรียกที่เราเรียกกันง่ายๆว่ายุคอุตสาหกรรม สามจุดศูนย์ นะคะยกตัวอย่างเช่นกระบวนการออกแบบเขียนแบบก็ยังใช้ด้วยมือหรือว่าคอมพิวเตอร์ในระดับพื้นฐานที่เอาคอมพิวเตอร์เข้ามาช่วยในการออกแบบเขียนแบบแต่ในยุคปัจจุบันเราต้องยุ่งกับสิ่งที่ท้าทายที่สุดนั่นก็คือ data disruption การเข้ามาของข้อมูลที่มากันทุกทิศทางนะคะไม่ว่าจะเป็นกระบวนการออกแบบก็ต้องใช้ข้อมูลแต่ข้อมูลที่มากมายโดยเฉพาะที่อยู่ออนไลน์เนี่ยสถาปนิกก็จะต้องรู้ให้ทันให้เท่าทัน Data เหล่านั้นก่อนที่จะเอามาออกแบบค่ะ
หมายความว่าหมดยุคเขียนแบบร่างบนกระดาษเฉยๆแล้วไหมคะ แล้วกระบวนการในการเขียนแบบในการออกแบบตอนนี้ต้องทำยังไงคะ
แน่นอนกระบวนการเขียนแบบด้วยมือเนี่ยยังจำเป็นและจำเป็นมากขึ้นตรงที่ว่าณปัจจุบันนี้ทุกอย่างมันค่อนข้างสำเร็จรูปด้วยการที่มีคอมพิวเตอร์เข้ามาแทนที่ยกตัวอย่างจะออกแบบบ้านหนึ่งหลังเฟอร์นิเจอร์มันแทบจะอยู่ในแบบคอมพิวเตอร์หมดแล้วเก้าอี้หนึ่งตัวโต๊ะหนึ่งตัวเตียงมันมีสำเร็จรูปเพราะฉะนั้นสิ่งที่ยังทำให้มนุษย์ที่เป็นสถาปนิกยังจำเป็นก็คือความสามารถในการออกแบบด้วยมือเพราะว่าเวลาที่ตาเรามองสมองเราคิดเนี่ยมือจะเป็นเครื่องมือที่ถ่ายทอดได้ดีที่สุดและคอมพิวเตอร์ณวันนี้ก็ยังแทนคนตรงนั้นไม่ได้แต่สถาปนิกรู้เท่านั้นไม่พอค่ะพอเขาได้พื้นฐานเรื่องของทักษะทักษะมือแล้วนะคะก็จะต้องเท่าทันกับเรื่องดิจิทัลเทคโนโลยีที่เข้ามา ยกตัวอย่างนะคะ สมมุติเราออกแบบเก้าอี้เนี่ยอย่างที่เราอยากได้ใช่ไหมคะในบ้าน เราอาจจะใช้มือเขียนได้ก็จริง แต่เราก็ต้องรู้แล้วว่าเทคโนโลยีก่อสร้างที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยจะทำยังไง โดยเฉพาะถ้าเกิดใช้กับเครื่องที่มี ทรี ดี Printer เราจะต้องเขียนแบบให้เป็นสั่งคอมพิวเตอร์ให้ได้ สถาปนิกก็ต้องรู้จักที่จะ coding หรือการใช้ ทรี ดี ในการขึ้นรูปนั้นนะคะ จากที่เราเคยสเก็ตเป็นมือเนี่ยค่ะ สถาปนิกคนเดียวกันเนี่ยจะต้องทำในยุคดิจิทัลให้ได้ด้วย
คือหลักสูตรเนี่ยห้าปีนะคะ ตลอด ห้า ปีก็คงพยายามปรับกันในระดับหนึ่ง แต่ว่าในยุคนี้ที่เรากำลังก้าวเข้าสู่ทั้ง ห้าจี อินเทอร์เน็ตแห่งสรรพสิ่ง เทคโนโลยีจะยิ่งเข้ามามีบทบาทเยอะมากขึ้น คณบดีเห็นว่ากำลังจะเปลี่ยนโฉมหน้าไปอย่างไรคะ
ค่ะ ถ้าคุณณัฐฐาซื้อมือถือมานะคะวิว่า ห้า ปีเนี่ยคงแป๊บเดียวนะคะ มือถือนั้นล้าสมัยไปแล้วใช่ไหมคะ มันอาจจะอยู่ได้ หนึ่งรุ่นอาจจะประมาณ สอง ปีอย่างนี้ใช่ไหมคะ เหมือนกันค่ะ กับเทคโนโลยีที่อยู่รอบตัวในวงการสถาปัตย์และออกแบบนะคะ ไม่ต้องพูดถึงเทรนด์เลยนะคะ เอาแค่เรื่องเทคโนโลยีที่มีอยู่ เราสอนเทคโนโลยีเนี่ยเพื่อให้รู้เท่าทัน แต่ไม่ได้สอนให้เขายึดติดกับเทคโนโลยีที่เขารู้ พอเขารู้แล้วว่าเทคโนโลยีแบบนี้หรือซอฟต์แวร์แบบนี้มันสามารถช่วยในการออกแบบอะไรได้บ้าง เขารู้แล้ว แต่สิ่งที่เราต้องเสริมนั่นก็คือ soft skill ทักษะในการปรับตัวเองในการเรียนรู้ใหม่ๆ ใช้วิธีคิดแบบ lifelong learning ต้องหาข้อมูลเป็น เพราะฉะนั้นพื้นฐานหรืออาวุธที่นักศึกษาจะต้องได้นั่นก็คือพื้นฐานในการหาข้อมูลหรือ research นะคะ ทุกอย่างถึงแม้เขาจะทำดีไซน์อะไรเล็กๆ ตั้งแต่เก้าอี้จนกระทั่งออกแบบผังเมืองเนี่ยค่ะ เขาจะต้องติดอาวุธที่เรียกว่า design thinking หรือใช้กระบวนการ research นะคะ ทำให้เป็น อันนี้เองต่อให้เทคโนโลยีมันเปลี่ยนเร็วยังไงเนี่ย สิ่งที่เป็นกระบวนการพื้นฐานของการหาความรู้มันไม่หายไปไหนค่ะ ก็จะรู้เท่าทันกับเทคโนโลยีใหม่ๆอยู่เสมอ
ค่ะ อย่างคณบดีอันธิกาเนี่ยก็สนใจเรื่องของเพศสภาพ แล้วก็พยายามแทรกเข้าไปในแง่ของการออกแบบด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
บริบทของสังคมที่กำลังเปลี่ยนแปลงแบบนี้ค่ะ ส่งผลต่ออาชีพ สถาปนิกยังไงบ้างคะ
ก็เป็นเรื่องท้าทายอีกเรื่องหนึ่งนะคะ โดยเฉพาะเรื่องเรื่องของเพศที่คนมีสิทธิเสรีภาพในการทั้งแสดงออก หรือแม้แต่จะเลือกที่จะเป็นเนี่ยได้มากขึ้น ยกตัวอย่างชัดเจนอันหนึ่งก็ทำร่วมกับนักศึกษาปริญญาโทนะคะ เรื่องของห้องน้ำในพื้นที่สาธารณะห้องน้ำของห้าง ตัวเขาเองเนี่ยก็คืออยู่ในกลุ่ม แอล จี บี ที แล้วเขาก็มี passion มากๆกับเรื่องนี้ว่าเราจะออกแบบห้องน้ำยังไงให้สามารถนับรวมคนทุกกลุ่มได้อย่างเสมอภาคเท่าเทียมกัน ตรงนี้ก็เป็นบทบาทหนึ่งที่ทางสถาปัตย์เวลาเราเรียนเขียนแบบหรือแม้กระทั่งใช้คอมพิวเตอร์เนี่ยค่ะก็จะมีบล็อกห้องน้ำมาสำเร็จ ห้องน้ำจะมีแค่เพศหญิง เพศชาย ปัจจุบันอาจจะมีห้องน้ำคนพิการมาอีกหนึ่งนะคะ แต่ยังไม่มีห้องน้ำสำหรับคนที่เลือกที่จะไม่บอกว่าเพศตัวเองเป็นเพศไหน ตรงเนี้ยคอมพิวเตอร์ยังไปไม่ถึงเราค่ะ อันนี้แหละค่ะที่ยังต้องการสถาปนิกที่ใช้กระบวนการวิจัย ซึ่งงานวิจัยปริญญาโทของนักศึกษาคนนี้นะคะ ก็ทำวิจัยนะคะร่วมกับคนกลุ่มใหญ่ๆ ใช้ focus group นะคะ ใช้กระบวนการ design thinking เหมือนกันเนี่ยค่ะ เอาไปทดลองนะคะ เอาไป test กับกลุ่มผู้ใช้จริงๆ มันถึงได้คำตอบออกมาว่าบางกลุ่มก็ไม่ต้องการให้มีห้องน้ำที่ระบุเพศชัดเจน
อีกด้านหนึ่งก็ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่านักศึกษาไทยจะคิดโจทย์เฉพาะในประเทศก็คงจะไม่พอ
อืม
มีวิธีที่จะเสริมศักยภาพนักศึกษายังไงบ้างคะ
ตัวนักศึกษาเองจริงๆเขาเกิดมาพร้อมเทคโนโลยีค่ะ เด็กยุคนี้นะคะ เพียงแต่ว่าจะต้องติดเรื่องของกระบวนการศึกษาหาข้อมูลหาความรู้เนี่ยอย่างเป็นระบบเพื่อจะใช้เทคโนโลยีให้อย่างถูกต้องไปในถูกทิศทาง หรือว่าอย่างน้อยก็ตอบโจทย์ที่สังคมมันเริ่มซับซ้อนขึ้นได้อย่างไรนะคะ สิ่งหนึ่งนั้นก็คือกระบวนการนะคะ ในกระบวนการออกแบบเนี่ยจะต้องหาวิธีการหาข้อมูล โดยเฉพาะทำงานร่วมกับ user จริงๆให้ได้ หรือที่เมื่อกี้เรียกไปแล้วว่า Design Thinking นะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งจำเป็นเหมือนกันที่เด็กก็ต้องกว่าจะดีไซน์อะไรออกมาได้เนี่ยจะต้องผ่านกระบวนการศึกษา research นะคะ อย่างรอบด้าน ทำงานร่วมกับคนที่ต่างวิชาชีพ ต่างสาขา มีความเข้าอกเข้าใจคนที่เป็น user แล้วก็คิดอย่างเป็นระบบกว่าที่จะไปเลือกนะคะ ใช้เทคโนโลยีให้อย่างเหมาะสม เพราะในยุคของเขาเนี่ยค่ะ อะไรก็คือ Data อะไรก็คือ Information รอบตัวเขาเต็มไปหมดเลย แต่สิ่งที่สำคัญคือการการฝึกให้เขามีวิธีคิดนะคะ ที่จะคัดกรองข้อมูลต่างๆเหล่านั้น ก็ต้องด้วยเทคโนโลยีที่ซับซ้อนมากขึ้นนะคะ แล้วก็ต้องใช้มันให้เป็นด้วยค่ะ